สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆเนาะก็เมื่อวานนี้น่าเสียดายนะครับพี่ๆมาอย่างสวยเนาะนะครับมารอบพิเศษนะก็ถือว่าสายรูดเด้งๆนะครับเนาะแล้วก็มาตัวเจาะแต่ว่าปกติกับ วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับให้หนึ่งกับเก้านะครับเมื่อวานนี้หนึ่งไม่มาเลยนะครับ พิเศษศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ใครรูดที่เก้าเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่เก้าสิบตรงๆนะครับ ปกติสอง สาม สามกับแปด หกนะครับอันนี้หลุดไปนะครับ วี ไอ พี ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก หกนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับมาเลขเบิ้ลสองรอบเนาะ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้ก็ขอให้รวยๆนะครับปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเลขตารางนะครับที่ผมได้ก็จะมีในที่เลขห้าเลขเก้านะครับ เลขสี่ เลขแปดนะครับ เลขสี่เลขแปด แล้วก็ เลขสอง เลขหนึ่งนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับวันนี้ สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ สายลูดเนี่ยผมให้ไปที่ เลขห้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้านะครับ สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่ห้าแปดหนึ่ง แปด ห้า เก้านะครับ ห้าเก้านะครับ ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับ เลขเด็ดตารางก็จะเป็นที่เลขห้านะครับกับเลขแปดเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาติดตามเนาะกดติดตามแจ้งเขาเรียกว่ากดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับถ้าเกิดกดติดตามเฉยๆเนาะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆคลิปก็จะไม่เด้งไปหน้าช่องทาง YouTube ท่านนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆทุกๆแนวทางนะครับในวันนี้ที่ผมลงให้ในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ